สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พ้อกับผมสร้างอยู่อนุพงษ์โพไพ กับมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ผมมาจากว่าปีจะไปทางสารคาม ก่อนที่ฮอดบ้านน้องปิงนะครับ ขี่รถมาดีๆ นี่ล้อรถคันนี้แล่นออก ผมก็หักหลบบ่ทันคือกันนะครับ เป็นรถลากมาจากหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ ลากกันมา ล้อคันนี้แล่นออกจังหวะผมแล่นสวนมาพอดีนะครับ โอ้ เดี๋ยวจังหวะพอดี ครับมาถือหน้านี่พอดีนะครับ ขั้นว่าเป็นหยังนี่ยางยางหลังเลยนะครับ ของสิบล้อคันเมื่อกี้นี่แหละ อูสางแดงหนองกรุงศรีนะครับ สีลากรถไปส่งทางทางผ่านชุมพลพุละ ก่อนจะเข้าบ้านน้องปิงนะครับ ลงหม้อมาพอดี ผมก็เรียนมาจากทางว่าปีผมก็เรียนมาจากทางสารคาม ขี่มาได้ดีล้อหลังนะครับล้อหลังของ รถสิบล้อคันนี้ที่เป็นลากกันมานะครับ ล้อหลังคันนี้แล่นออก มาตำหน้ารถพอดี นี่ครับ ได้จังหวะพอดี เลยบ่ได้ไปซ้ำ ได้กลับบ้านก่อนได้บ่